เศรษฐาแถลงแจกเงินหมื่นวันพรุ่งนี้ชัดเจนถ้าเงื่อนไขตรงตามนี้ เศรษฐาพร้อมแถลงใหญ่เงินดิจิทัลพรุ่งนี้ ซักซ้อมเย็นนี้ ออกตัวไม่มีเซอร์ไพรส์ทุกอย่างเป็นไปตามคาดหวัง เมินเสียงเมาท์ใช้เงินธกส.ออมสิน บอกทำให้สับสน เมื่อเวลา 11:15 น.วันที่ 9 เมษายน ที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรมว.คลัง ให้สัมภาษณ์ถึงความในการแถลงข่าวโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตในวันที่ 10 เมษายน ว่าพร้อมครับ วันนี้จะมีการซักซ้อมกันในตอนเย็นอีกที นายกกล่าวว่า ตอนบ่ายตนจะกลับมาทำที่ทำเนียบรัฐบาลหลังไปเปิดหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรสำหรับผู้บริหารเขตแห่งอนาคต รุ่นที่ 1 ผู้สื่อข่าวถามว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่สงกรานต์ให้กับประชาชนใช่หรือไม่ นายกกล่าวว่าไม่ใช่เซอร์ไพรส์ เพราะบอกตั้งนานแล้วว่าวันที่ 10 เมษายนจะมีการแถลงอย่างชัดเจน ไม่มีเซอร์ไพรส์ก็เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ทุกอย่างถูกต้อง รับฟังความคิดเห็นอย่างครบถ้วนในทุกภาคส่วน เมื่อถามว่ามีการพูดกันว่าจะใช้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและธนาคารออมสิน นายกย้อนว่าถามว่าใครพูด ผู้สื่อข่าวตอบว่าฝ่ายค้านพูดกับนายก กล่าวย้ำว่าผมแถลงวันที่ 10 เมษายน และวันที่ 10 เมษายนก็จะมีการประชุมก่อน นี่เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความสับสนกัน ผมขอความกรุณาดีกว่าค่อยวันที่ 10 เมษายน